แล้วยังไงอะ อะมันยังไงอะ
หนาวดิพี่
เห็นป่ะ
อะไรกินเมลอนไปเป็นสามสี่กำลังยังหนาวอยู่เหรอ ครับวันนี้เราอยู่ที่โซอุนเกียวนะครับ เราก็มาพักกันที่โรงแรมโซอุนเกียว ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีโรงแรมมากมายแล้วก็มีจุดอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่มีชื่อเสียงแต่พอดีวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานเทศกาลน้ำแข็งนะครับที่กรุงโซอุนเกียวครับ
ทำมาเป็นห่วงถุง
ไดเซสนันเชครับผม บ้านเราเล่นเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่นี่สาดน้ำก็ด้วยหิมะ
อากาศทำไมร้อนอย่างนี้
เดินไปเลยครับเดินเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่รอซื้อตั๋วแจกท่านอยู่
ขายตั๋วด้วยเหรอ
อ๊ะไม่ที่ไหนมันมีฟรีบ้างล่ะ งานก่อพระเจดีย์ทรายบ้านเรายังเสียตังค์เลย กระป๋องละห้าสิบบาท
ก่อหิมะ
ก่อพระเจดีย์ทรายนี่ก่อหิมะนะอืม
แน่นะ
นี่ถ้าเราไม่มีความตั้งใจมากเราไม่กล้าเดินผ่าหิมะมาดูขนาดนี้นะ แต่ว่าคิดอีกแง่หนึ่งอาจจะบ้าก็ได้
เราสุดยอดมนุษย์เลยนะ
แหมอยู่เมืองไทย บอกให้ไปซื้อ ของที่ร้านปากซอยหน่อยเดียวบอกร้อน
โอ้โหพี่หนาวเลยพี่ยศ ด้านแล้วไง
มันเป็นผงเรียบ
เย็นวะ
ไม่เย็นนะมั้งมัน แข็งนะเนี่ย
ก็ปีนี้เป็นปีที่สี่สิบนะครับจัดติดต่อกันมาปีนี้ปีที่สี่สิบคณะของเรามาปีนี้อาจจะปีสุดท้ายก็ได้นะปีหน้าอาจจะเลิกแล้วก็ได้
ตัวเองเอาไปนั่ง
ถ่ายรูปไปที่ระลึกนะครับ
เอ้ยธรรมดาดิ
ได้ได้
งานเทศกาล จ๋า
พี่ไม่ใส่ถุงมือไม่หนาวเหรอ
หนาว
แต่
แต่
ถ่าย เออตรงนี้ก็ถ่าย ลูกค้าลูกค้าไม่ให้นี่เลย
ซ้อมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่น snowmobile ก็ประมาณนี้แหละ
แล้วเขามีเสื้อให้เปลี่ยนตอนเล่นมาคะ
มีจ้ะ เดี๋ยวรุ่นเราต้องใส่อีกเหรอไม่ต้องแล้ว ค่าเข้าสามร้อยเยนนะครับปีนี้
กี่คนพี่ภูมิกี่คนอ่ะ
ค่ะ ด้านนี้ค่ะ
หมดแล้ว
สองทุ่มครึ่งจะมีพลุนะครับ
อ๋ออ๋อ
งบปีกี่ปีที่แล้ว
ไปไปดู
สิบปีที่แล้วป่ะ ที่นี่ไม่เคยฟรี
あ、 sorry sorry ごめんなさい。うん、ちょっとそれは勘弁してください。はい。
그럼 저 두 사람 앉아 있으라 그래. 찍어주고. 자, 앉아 있어라.
รูปไหน
เดี่ยว
หินงอกหินย้อย หนึ่งสอง เอาสิ เสียสี
ชอบจริง
หนึ่ง
เทพเจ้าลงโทษ
อืม
โอ้โหว่าแล้วทำไมถึงล้มเมื่อกี้พี่ภูมิเข้ามานี่เอง
อ๋อ มีอะไรบอกพี่
เทพเจ้าลงโทษแล้วเสา เมื่อกี้ทันแกงทันไปเยอะทันเดี๋ยวคือแล้วเดี๋ยวโอ้เจ็บเลย
เล่นสไลเดอร์ได้ไหม ตายอยู่
น้ำเป็นน้ำผลไม้ น้ำเมลอน นี่น้ำผลไม้ ขวดละร้อยยี่สิบบาท 遊び終わってからまた
เอานะไว้กลางเลยไม่งั้นตรงกลางไม่เก็บ
パンがすっごい渋そうな。
สองหมื่นห้า สองหมื่น
เอาไหมเอาไหมเอาแบบไม่เบียร์ก่อน
แสนเรานี่
แสดงว่าเราต้อง
ตองกอ
四位，还有那个，你留作纪念啊。
また言ってたもんね。